ครับวันนี้นะครับพาทุกคนมาชมบรรยากาศที่งานตาดีกานะครับ ครับด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่จอดรถนะครับ ซึ่งอยู่ข้างๆถนนใหญ่นะครับ ก็มี ผู้ที่เข้ามาดู การจัดกีฬาในครั้งนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันนะครับ ก็เข้าไปด้านนี้นะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็น ร้านขายอาหารกันนะครับ
Kita bagi lampu di tempat pengambil.
ครับก็เป็นบรรยากาศร้านอาหารให้ชมดูคร่าวๆนะครับ ครับตอนนี้ก็ กำลังเล่น กีฬาฟุตบอลอยู่นะครับ Kesek นี่ แล้วยูทูบ มีบรรยากาศ ครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นกีฬาเซปักตะกร้อนะครับ
Cikgu-cikgu yang mana rasa ingin nak hantar anak-anak buah sekolah dia tu ke lelaki, kita buka daftar hingga wing marathon. Satu sekolah boleh. Sekali lagi kepada cikgu, apa dah? Sekali lagi kepada cikgu dia dan juga kak tarikan dia, kita buka daftar hingga
ครับสำหรับสนามเซปักตะกร้อเนี่ยก็จะมีอยู่2สนามด้วยกันนะครับ จะมี กีฬาวอลเลย์บอลด้วยนะครับ โอ้โหคนเยอะเลยนะครับ
Volleyball pada satu. Dengar. Kampung Nge dengan Air Cendera. Volleyball pada satu.
Assalamualaikum.
Salam.
มีบรรยากาศมีบรรยากาศ
Lama tak ketemu.
Mana buat tu?
Ni ni.
Ni. Kasih ni.
Lo. Volleyball pada satu, Kampung Lengeh dengan Air Cendera. Minta dua pada selalu.
ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่พักของแต่ละตาดีกานะครับ
Lo. Aduh. Raja bola, ke 9.
Air jentera dengan air kasu. Dua pada lalu dah.
Pada satu kampung dengan air jentera volleyball.
ครับก็เป็นการ ให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศคร่าวๆนะครับในงาน
Pada dua pandai dengan air berkas.
การจัดตา ดีกาของ เขต
Pada dua.
องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสาครในครั้งนี้นะครับ
Minta hormat dengan segera.
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมคลิป
Lah cepat-cepat sikit.
นี้ครับ
Dah ada lagi kita banyak rugi.
สวัสดีครับ
Dah ada orang. Air dengan baru tujuh. Dua pada selalu.